คลิปนี้นะครับจะเป็นการทดลองครับระหว่างการตากข้าวบนซีเมนต์กับลาดยางตัวไหนข้าวจะแห้งเร็วกว่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวเปียกนะครับ ใหม่ๆเลยสดๆเลยนะครับ จะชั่งนะครับถุงละ 1 กิโลกรัมนะครับจำนวน 2 ถุงด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะนำไปตากนะครับ ถุงหนึ่งจะตากบนซีเมนต์นะครับ อีกถุงหนึ่งจะตากบนลาดยางนะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่าข้าว 1 กิโลกรัมครับหลังจากที่ตากไปประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ จะเกิดการนะครับ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับน้ำหนักจะหายไปแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ถ้าน้ำหนักหายไปมากก็แสดงว่า สามารถที่จะไล่ความชื้นได้ดีนั่นเองนะครับผม ครับ เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับผม2ถุงด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่จะทำการตากนะมี ตรงนี้นะครับ เป็นซีเมนต์นะครับ ส่วนตรงนู้นจะเป็นลาดยางนะครับผมเพื่อให้เขาได้รับแสงแดดเท่าๆกันนะครับ จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ เราต้องควบคุมนะครับเรื่องของความร้อนนะครับ แล้วก็ทำการคนจำนวน 10 รอบนะครับสำหรับตัวที่ตากบนซีเมนต์นะครับ ส่วนอีกถุงนึงนะครับจะเป็นตัวที่ตากบนลาดยางนะครับ จำนวน 1 กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับ ครับผม ครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ จะทำการคนนะครับผมหรือกระจายข้าวครับ จำนวน 10 รอบเช่นเดียวกันนะครับ ให้ได้วงของข้าวที่ตากเท่าๆกันนะครับผม ครับ เพื่อจะ เปรียบเทียบนะครับและเห็นถึงความแตกต่างนะครับผม ถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวที่ตากบนซีเมนต์นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นข้าวที่ตากบน ถนนลาดยางนะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้เป็นเวลา 5 ชั่วโมงนะครับผม ก็เพื่อจะเปรียบเทียบและเห็นความแตกต่างครับของน้ำหนักที่หายไปนะครับ จะไม่ใช้เวลานานนะครับผมถ้าเราตากหลายๆวันนะครับ มันอาจจะแห้งเท่าๆกันก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็จะ เทียบเห็นถึงความแตกต่างนะครับผม ก็เลยใช้เวลาเพียง 5 ชั่วโมงในแสงแดดจัดนะครับที่เท่าๆกันนะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมกำลังนะครับ เอาข้าวใส่ถุงใบเดิมเลยนะครับผม เก็บให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะตกที่พื้นก็ตามนะครับ แล้วเราก็จะลองชั่งดูนะครับผม ครับข้าวที่ได้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับผม 900นะครับผมกรัมนะครับ ก็คือ 9 ขีดนั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆสำหรับข้าวที่ตากบนซีเมนต์นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาในส่วนของข้าวที่ตากนะครับบนถนนลาดยางครับ ดูว่าข้าวนะครับจะน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ครับ น้ำหนักที่หายก็คือน้ำหนักของน้ำนะครับที่ระเหยออกไปนั่นเองครับ จะเหลือน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ไปลุ้นไปด้วยกันนะครับ เก็บทุกเม็ดเช่นเดิมนะครับ ผมใส่ถุงใบเดิมนะครับ ไม่ให้นะครับเกิดข้อแตกต่างนะครับ ผม เรื่องของน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นดูนะครับว่า น้ำหนักที่เหลือเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ820 กรัมนะครับ หรือว่า 8 ขีดกับ 8.2 ขีดนะครับผมครับแสดงให้เห็นว่านะครับตัวที่ตากบนถนนลาดยางนะครับ ข้าวจะแห้งเร็วกว่านะครับผม กล่าวโดยสรุปนะครับ ข้าว 1 กิโลกรัมนะครับ ผมจำนวน 2 ถุงนะครับ ถุงที่ตากนะครับบน ซีเมนต์นะครับ จะเหลือนะครับอยู่ที่ 9 ขีดนะครับผมหรือว่า 900 กรัมนะครับ ตัวที่ตากบนถนนลาดยางนะครับ จะเหลืออยู่ที่ 800 กรัม หรือว่า 8.2 ขีดนะครับผมแสดงเห็นว่าถ้าเราตากข้าวบนถนนลาดยางนะครับ ผมข้าวจะแห้งเร็วกว่านะครับผม แล้วถ้าพี่น้องสงสัยนะครับว่าทำไมถนนลาดยางนะครับ ผมถึงสามารถที่จะตากข้าวได้แห้งเร็วกว่านะครับ นั่นก็ไปต้องพูดถึงเรื่องของความร้อนจำเพาะนะครับผมหมายความว่านะครับ ปริมาณความร้อนนะครับที่ทำให้สาร 1 กิโลกรัมนะครับ มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1 องศานะครับผมความร้อนจำเพาะของลาดยางนะครับ จะน้อยกว่านะครับผม ตัวของซีเมนต์นะครับผม หรือถ้าพี่น้องคิดภาพไม่ออกก็คิดถึงว่าเราสามารถที่จะต้มยางมะตอยได้ใช่ไหมครับผมแต่เราไม่สามารถที่จะต้มปูนซีเมนต์ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเขามี ความร้อนจำเพาะที่แตกต่างกันสูงมากกว่ากันนะครับผม ครับ นั่นก็คือในส่วนของทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับผมครับ ก็คือจุดเดือดจุดล้มเหลวนะครับของ ลาดยางจะมี อุณหภูมิที่ต่ำกว่านะครับผมสามารถทำให้นะครับน้ำระเหยได้โดยง่ายนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับผม ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม